สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่ะ กลับมาถึงบ้านก็เห็นลังนี้นะทุกท่านมาส่งไว้ตรงนี้นะ ก็มาส่งตอนที่เราไปทำงานอยู่โน่นเนาะนะครับ ก็เป็นกล่องพัสดุใบใหญ่เลยนะทุกท่าน ลังใหญ่นะ ส่งมาถึงในโพธินะทุกท่าน ไม่มีเขียนบอกว่ามาจากไหนเนาะนะ มีแต่บอกว่ามาเอ่อบ้านในโพธินะ ส่งมาถึงในโพธินะท่านไม่มีไม่มี ไม่มีบอกว่ามาจากไหนนะท่าน ผมก็ยังไม่รู้ว่าข้างในนี่คืออะไร แล้วก็ใครส่งอะไรมาเนาะเออเอาเป็นว่าผู้ใหญ่ใจดี ท่านคงไม่ประสงค์ออกนามนะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะท่านโอ้ลังใหญ่มากเลยนะลังใหญ่มากพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันข้างในคืออะไร โอ้โอ้โหโอ้ผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรมาเนาะเต็มลังเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ปาโทโอ้โหอืมหลังใหญ่เลยทุกท่านอือหมดแล้วนะ อืมเอาขออนุญาตดูนะทุกท่าน โอ้หลังใหญ่ โอ้โห มีความรู้สึกว่าเป็นของที่จำเป็นต้องใช้สำหรับหน้าหนาว พี่น้องเอ้ย มันคือเสื้อกันหนาว เบอร์ เอ็กซ์ แอล อืม ตัวนี้หนึ่งตัว โอ้โอ้ มีหมวกด้วย อู้โอ้แจ๋วเหมาะเลยพี่น้อง โอ้ นี่น่าจะเหมาะกับผมเลยนะนี่ น่าจะอุ่นน่าดู อือหือ โอ้ หนาตึบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แค่ใส่ก็รู้สึกอุ่นแล้ว มันออกจะร้อนๆเลยทีนี้ อือหือ โอ้โอ้หน้าหนาวสบายแล้ว โอ้โห ตัวนี้ยิ่งสวย อือหือ โอ้สวยเฮ้ยตัวนี้ สวยมากพี่น้องเลย อืม โอ้มีหมวกด้วยชอบเลย อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้ ให้ให้ให้ผมหรือว่าให้ ลุงศาสตร์หรือว่า เจรีหรืออะไรยังไง อืออันนี้ก็ ใส่ได้พอดีเป๊ะเลย โอ้ ซิปอันใหญ่เลยเฮ้ย อืม โอ้อุ่นเฮ้ยอันนี้ อันนี้อุ่นทุกท่าน อืมอันนี้อุ่น มีหมวกด้วย อ่ะต่อมา มีอีกนะท่านนี่ นี่เป็นเสื้อกันหนาว โอ้อันนี้สวยเฮ้ยแบบไม่มีหมวก โอ้ ท่านแบบไม่มีหมวก สวยเฮ้ย ใส่แบบเท่ๆเลยนะนี่ โอ้โอ้ตัวนี้โอเคเลยทุกท่าน ใส่แบบไม่หนาเกินไปนะ ใส่แบบเท่ๆเลยนะนี่ โอ้ โอเคนะพี่น้องนี่สวยเลยตัวนี้ ป๊าโธ่ เออสวยเฮ้ยตัวนี้ โอ้ชอบตัวนี้มากเลย โอ้ สวยนะพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ชอบเลยตัวนี้นี่ สวยดี เสื้อกันหนาวนะท่าน อืม ต่อมาก็จะเป็นถุงนี้ โอ้ถุงนี้ โอ้ถุงนี้ โอ้ เสื้อกันหนาวเหมือนกันพี่น้อง
เอาไหนเอาไหนเถอะ ก็นะเธอตอกยายนะ
เราก็มาต่อนะท่านเมื่อกี้วิ่งไปดับไฟมา พอดีว่าเพิ่นเผาหลังบ้านนะท่าน ไฟมันจะลามมาหาคอกวัว ก็ขออนุญาตดูโอ้ แพงแล้วนี่ดูป้ายยังอยู่นะท่านของใหม่นะ โอ้มีแต่ของแพงนะนี่ โอ้ไม่กล้าลองเลยเหนื่อย มันมันไปดับไฟมาเมื่อกี้นี่ร้อนเลย มีแต่ของดีนะพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ก็สวย สวยทุกตัวเลย โอ้นี่อุ่นนะนี่
อืมโอเค อืม
ดู ตัวนี้สวยไหม
อืม เนี่ยลายทอจือกันดี อืม
อืม
นะตัวไหนตัวมาอันเนี้ยนะ
โอ้นี่ก็สวยแล้วนะ
ตัวไหนอ่ะตัวนี้อ่ะ
สวยอ่ะ โอ้หลายตัวมีทั้งหมดกี่ตัวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามานับทั้ง
อันนี้ของผู้หญิง เอามา
เดี๋ยวเอามานับดู เสื้อกันหนาวตอนนี้มีอยู่
จะทำไม่ได้นะ
หนึ่งตัว สอง สาม สี่ อ่ะตรงนี้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดตัวนะทุกท่านทั้งหมด โอ้แปดตัว อ่ะ มีทั้งหมดแปดตัวนะทุกท่าน
ส่วนอันนี้น่าจะมีเก้าตัวหรือเปล่า
นี่
แม่บอกคนละสาม
ลองนับดูดิมีเก้าไหมอันนี้มีแปดถูกใช่ไหม
ไม่รู้ไปอ่านไลน์ดิของคุณแม่วารุณี
อ่าเดี๋ยวอ่านไลน์ก่อน โอ้มีแต่อันสวยๆเนาะ
อืม
โอ้
สาม
มีแต่ของดีๆนะพี่น้องเอ้ย เสื้อกันหนาวรอดแล้วเราปีนี้ หนาวเต็มที่เลย วิ่งไปดับไฟมาเมื่อกี้
ห้า
อืม
หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้คนละสาม
เป็นของคุณแม่วารุณีนะที่ท่านส่งมาเดี๋ยวท่านบอกว่าให้ในสองตัวลุงศาสตร์สองตัว สามารถสองตัวแล้วก็พี่ชาย คนบ้าเห็ดที่ทำความสะอาดรอบบ้านเขียวหนึ่งตัว แล้วให้วิศวะหนึ่งตัว นะทั้งหมดสองสี่หก
เสื้ออันนี้อ่ะคนละสามยายมอนสาม
แปด อ่าอันนี้แปดตัวนะจากคุณแม่วารุณีนะท่าน อ่าส่วนอันนี้เนี่ย อย่าให้ คนบ้าเห็ดเนี่ยสามแล้วก็ให้เยมอนสามให้เจรีสามเป็นเสื้อผู้หญิง นะอ่ะตามนี้นะทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะเลือกเลือกเอาสองตัวนะทุกท่าน เออฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอาอันไหนอันไหนก็สวยไปหมดเลย <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวอาจจะเอาไปให้ทีมงานเลือกก่อนเดี๋ยวผมเอาทีหลังก็ได้นะทุกท่าน
เอาแม่บอกว่าให้เจ้าเลือกก่อน
เออ แม่ให้ผมเลือกก่อนบ่
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเลือกก่อนก็ได้ค่อยเอาไป
แม่บอกว่าแม่ก็โทรมา
อ่า โอเคเดี๋ยวผมเลือกก่อนก็ได้นะทุกท่านเดี๋ยวค่อยเอาไปให้สามารถให้ลุงศาสตร์แล้วก็ให้วิศวะแล้วก็ให้ อ่าพี่ชายคนบ้าเห็ดอีกคนหนึ่งนะ โอเคมีแต่อันสวยๆเลยนะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วารุณีมากๆนะฮะที่เมตตานะครับส่งเสื้อกันหนาวมาให้นะก็ขอให้คุณแม่วารุณีนะมีแต่ความอบอุ่นนะแล้วก็คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดนะฮะ สาธุครับผมข่าวดี นะพี่น้อง